ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เรามา ขุดหลุมเสร็จก็เรามาขุดตอไม้นะครับ ก็ ตอ สี่ตอนะครับมีแต่ตอใหญ่ๆเลย เสียบอลจัด เออดินมันก็แข็งนะนึกว่าเป็นดินทรายแถวเนี้ย เออ แข็งอยู่ โอ้ดินอย่างสวยเลย แถวนี้นี่ถ้าปลูก ทุเรียนหรือว่าปลูกอะไรนี่ก็น่าจะเป็นนะ ดินอย่างสวยเลย หรือว่าปลูกพวกผักหวาน ผักหวานป่าน่าจะ เป็นดีครับ เป็นดินทรายออก เหลืองๆ แต่หน้านี้อาจจะแข็งนิดหน่อย แข็งครับดิน แห้ง แข็ง แข็งอยู่ โอ้ เนี่ยดินจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับดินนะดินนี่ดินสวย แข็งปูเลย ฝุ่นกระจายเลย อ่ะ เออทำไมดินแข็งแท้ดินเนี่ยแถวเนี่ย เออ ยอดเลย เออจิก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 เลย นี่ ดินแข็งครับ เสียบอมนี่สั่นหัวเลยจิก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 เลย โอ้ ขนาดลงลึกไปประมาณ เกือบสามสิบเซนแล้วนะครับยังกรึดกรึดอยู่เลย เออ แข็งแข็ง วันนี้เนี่ยน่าจะโหดนะครับ โอ้ขนาดลงขนาดนี้แล้วยังแข็งอยู่โอ้ จะไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหมก็ต้องลองดูครับ อืม การฟันปีศาจของป๊ายันยังไม่ค่อยเข้าเลย อืมนี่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  นี่แหละดิน โอ้โห ครับทำไมแข็งแท้ โน่น แข็งจริงๆท่านผู้ชม โอ้ ดินนี่เนี่ยลงเกือบเม็ดแล้วยังแข็งปุ๊กเลย โอ้ อะไรกันนี่เอออันนั้นกดจนตัวลอยแล้วยังเออ เออ ห่างอีก โอ้ขุดตลบเลย ให้เสียบอมล้วงลึกๆเลย ตอนนี้น่าจะง่ายอยู่ ใหญ่อยู่ครับ แต่รากมันก็เริ่มผุบ้างแล้วแหละ แต่แก่นมันยังอยู่ครับ เสียบค่อยล้วงแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่ยากอะไรตัวตอนนี้ แต่ดินแข็งนิดหน่อย อ้าวขยับมาฝั่งนี้นิดหน่อย อ้าวเจาะเจาะฝั่งนี้ บอมเอ้ยคุณบอมคุณตลบแท้ ดีนะต้นนี้นะรากมัน ผุนิดหน่อย เออ เอา อืม ลองโยกดูโยกดู เจาะให้มันลึกเลย โยกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ เออ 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 แข็งนะครับ เออ เอายกมาเลยยกมาเลยยกเลยยกเลย เออยกมาเลยเออ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่างใหญ่เลย โอ้ ได้อย่างลึกเลย เอาไปนู่นเลย เออไป ต้องหิ้วไปแล้วโอ้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ